เรือนจำอำเภอแม่สอดจัดกิจกรรมวันเยี่ยมญาติใกล้ชิดเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนาจัดกิจกรรมถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติวันแม่แห่งชาติ โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปีการศึกษา 2559 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปีการศึกษา 2559 ค่ะ คณะครูนักเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชมรมเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนร่วมกันจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหามหาราชินีโดยทางดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยภริยาแม่อาวุโส นางสุรัตน์สวดีชินสรนันท์เป็นประธานในการเปิดกรวยพานดอกไม้ธูปเทียนแพ ถวายพระพรชัยมงคลในการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติของโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนโดยมีนายกิจจาแตงรอดผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนเป็นผู้กล่าวรายงานและมีสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานคณะครูอาจารย์เด็กนักเรียนและผู้ปกครองจำนวนกว่า 800 คนเข้าร่วมกิจกรรมในวันแม่แห่งชาติของทางโรงเรียนที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยคณะครูนักเรียนผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนร่วมกันตักบาตรทำบุญบริเวณหน้าอาคารอเนกประสงค์พร้อมการตั้งองค์พระป่าเพื่อการศึกษาการแสดงของเด็กนักเรียนแต่ละระดับชั้นการกล่าวราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติร่วมขับร้องเพลงราชสดุดีตัวแทนนักเรียนออกมาแสดงความรู้สึกที่มีต่อแม่ประธานมอบประกาศเกียรติคุณแม่อาวุโส แก่นางสุรสวดีชินสรนันท์จากนั้นเป็นการมอบทุนการศึกษา โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอด สนับสนุนทุนการศึกษาเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมกับทางโรงเรียน และการแสดงความรักความเคารพ ต่อแม่จากลูกๆที่เป็นนักเรียน การจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปีการศึกษา 2559 นี้จัดขึ้น เพื่อถวายพระพรชัยมงคล แด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พร้อมน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ตลอดจนให้เด็กนักเรียนได้ตระหนักถึงผู้มีพระคุณ และตอบแทนบุญคุณของบิดามารดา รวมไปถึงยังเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที โดยการแสดงความเคารพนับถือ เชื่อฟังและปฏิบัติตน เป็นลูกที่ดีของบิดามารดา อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูผู้ปกครองนักเรียน และเพิ่มพูนพัฒนาการด้านจิตใจระหว่างแม่และลูก การมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดี ชมรมผู้สูงอายุชุมชนชุมพลพัฒนา จัดกิจกรรมถวายพระพรเฉลิมพระเกียรติ วันแม่แห่งชาติค่ะ ชาวชุมชนชุมพลพัฒนาร่วมกับสมาชิกผู้สูงอายุนำโดย นายสุนทรอินหลวง ประธานชุมชนชุมพลพัฒนา นำสมาชิกชุมชนและสมาชิกผู้สูงอายุ จัดกิจกรรมเข้าวัดทำบุญตักบาตรถือศีลกินเจในวันพระ และวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหามหาราชินี ที่วัดชุมพลคีรี เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีสมาชิกผู้สูงอายุ และผู้ที่ให้ความสนใจเข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังพระธรรมเทศนา เนื่องในวันพระของช่วงเทศกาลเข้าพรรษา และวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหามหาราชินี โดยมีกิจกรรมประกอบไปด้วย การตักบาตรทำบุญ กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ เทศนาธรรมเนื่องในวันแม่แห่งชาติ พิธีประดับยอดฉัตรเหนือเศียรพระพุทธรูป กิจกรรมถวายพระพรสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แม่ของแผ่นดิน การร่วมขับร้องเพลง ถวายพระพรราชสดุดี และร่วมร้องเพลงถวายพระพร และถวายราชสดุดี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหามหาราชินี บรรยากาศการจำหน่ายพวงมาลัยดอกมะลิเริ่มขึ้นแล้วบริเวณหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ที่บริเวณหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเริ่มมีการวางจำหน่ายพวงมาลัยดอกมะลิเพื่อนำไปไหว้แม่ในวันแม่แห่งชาติซึ่งมีการวางจำหน่ายบริเวณหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมเป็นประจำทุกปีการวางจำหน่ายพวงมาลัยดอกมะลินั้นมีหลายราคาแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นพวงมาลัยดอกมะลิสดผสมกับดอกรัก1พวงเล็กราคาเริ่มต้นอยู่ที่พวงละ30 บาทส่วนดอกมะลิสดพวงเล็กราคาพวงละ45 บาทส่วนระดับกลางขึ้นมาราคาจำหน่ายอยู่ที่พวงละ80 บาทหรือ100 บาทตามขนาดและการประดับตกแต่งด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่แตกต่างกันออกไปส่วนขนาดใหญ่สุดอยู่ในราคา250 บาทถึง300 บาทเป็นต้นจากการสอบถามแม่ค้าผู้ขายพวงมาลัยในวันแม่แห่งชาติประจำปี 2559 นี้ถึงราคาของวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เป็นต้นทุนในการประกอบพวงมาลัยดอกมะลิกล่าวว่าราคาดอกมะลิในพื้นที่อำเภอแม่สอดมีราคาถึงลิตรละ800 บาทส่วนดอกกุหลาบและดอกดาวเรืองก็มีราคาสูงขึ้นเช่นเดียวกันท่านใดที่สนใจนำพวงมาลัยดอกมะลิไปไหว้แม่ในปีนี้สามารถไปหาซื้อหรือช่วยกันอุดหนุนแวะเวียนไปเยี่ยมชมกันได้ที่บริเวณหน้าโรงเรียนสรรพวิทยาคมค่ะ เรือนจำอำเภอแม่สอดจัดกิจกรรมวันเยี่ยมญาติใกล้ชิดเนื่องในวันแม่แห่งชาติค่ะ ที่เรือนจำอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายธนยศปานขาวในอำเภอแม่สอดเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการวันกอดแม่เนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหามหาราชินีโดยมีเรือโทวสันต์คำนวณผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอแม่สอดกล่าวรายงานและให้การต้อนรับกิจกรรมโครงการวันกอดแม่ครั้งนี้ทางเรือนจำอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจัดขึ้นเพื่อให้ผู้ต้องขังเด็ดขาดที่ไม่เคยทำผิดวินัยของทางเรือนจำชั้นกลางขึ้นไปได้มีโอกาสพบครอบครัวอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ต้องขังได้พบปะพูดคุยกับครอบครัวได้ทานอาหารร่วมกันและได้กราบแม่พร้อมมอบพวงมาลัยเพื่อแสดงความกตัญญูและสำนึกถึงบุญคุณของพ่อและแม่อีกทั้งยังเป็นการให้ครอบครัวพี่น้องและญาติเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขและพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังร่วมกับเรือนจำได้อีกทางหนึ่งกิจกรรมครั้งนี้ยังมีการเลี้ยงอาหารผู้ต้องราชทัณฑ์โดยกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษา 7 รอบในวันที่ 12 สิงหาคม 2559 นี้ โดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศอีกด้วย หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ www.maesotnews.com สำหรับวันนี้ดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ